สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสอยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับ ก็พ้อกันนะครับเนาะอยู่ที่ปู่เม็ดเดียวครับ FC ครับ พ้อกันครับ FC ครับเอา ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของปู่เม็ดเดียวนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลาง เป็นแนวทางนะครับว่าทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางสั้นครับ FC ครับผมนะครับเนาะ ส่วนแนวทางของปู่เม็ดเดียวจะได้ตัวไหนวันนี้นะครับ ปู่ฝันจังไดไปฟังปู่คนที่บอกสู่ฟังนะครับเด้อที่มานี่กับปุ๊บกับพอไหวก็ได้นำผลไม้ครับมาถวายปู่ครับเพราะว่าปู่เพิ่นฉันแต่ผลไม้ครับเพิ่นบ่ฉันเข่า บ่ฉันเข่าบ่ฉันกับเข่าอีหยังครับเนาะเพิ่นสิฉันแต่ผลไม้อย่างเดียวว่าสัตว์ครับ FC ครับผมอันนี้คือ มาติดตัวนะครับเนาะนี่ครับ FC ครับ เป็นประเภทผลไม้ก็คือถวายปู่ก็คือเป็น แอปเปิลครับ FC ครับผมนะครับเนาะเป็นผลไม้นะครับเด้อเอานำมาถวายปู่มื้อนี้ครับ FC ครับ อนุโมทนาสาธุบุญนำกันครับ FC ครับผมครับเนาะเฮาสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ครับ FC ครับผมหลังจากนี้ครับปุ๊บก็ สิไปหา แม่ตาวอีกครั้งหนึ่งครับ FC ครับผมเพราะว่า เมื่อเช้านี้ไปหาเพิ่นแล้วนะครับว่าเพิ่นบ่อยู่คือสิเป็นบ่อยู่แหละครับเอิ้นยังไดก็บ่ได้ยินนะครับเนาะของคนที่ไป ใส่กับธุระของเพิ่นนะครับเนาะ FC ครับผมหลังจากนี้สิไปหาแม่ตาวอีกครั้งหนึ่งนะครับเด้อยังมาแรงครับ FC ครับผมครับเนาะอันนี้ก็ไปถวายปู่เม็ดเดียวกันก่อนไปเอาแนวทางกับปู่ก่อนครับ FC ครับผมไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ
โอ้มันก็แล้วแล้วคน66ว่าแต่ดอก
โอ้ โอ้ตองหกเลยวะติ
เนี่ย ตั้งหกแล้วนะ
เอ
วันนี้ผมเมียก็ว่าแม่นบ่ว่ามันก็ออก662ไปแล้วมัน
อ เออ
ก็เลยบอกนั่นก็เลยบอกไม่ออกให้เจ้าถาวัน
ครับ อืม
พูดได้ตัวดีว่าเอ้ามันเคยได้ฟังว่าไปเล่นในโลกแท่งหกว่าจันว่า
ครับ
แล้วเปิดออกมา666หรือเราจัน
เออ
โอ้ยสิซื้อไว้หรอกแต่ว่าสิลดแต้มยกกันหมอว่า
เออ <laughs> บัดวันกวันนี้ฝันอีหยังก่อ
เมื่อนี้ฟันว่าได้ไปจับปลาดุก
โอ้
ปลาดุกจับโต
ปลาดุกสามตัว
แม่
อืม เอา
จะตีเอารถเจ้า
ครับผม
กูเคยตีว่า
เอา FC จับปลาดุกตีเอาเด้อครับ FC ครับผม
ไปถามผู้คนว่าจับกับเก็ตมันแมนอยู่บ่
เออ
จับกับเก็ตเพราะว่ามันแมนอยู่บ่จับเก็ตเพราะว่า
เออ
จับกับหาว่าแมนบ่ว่าซั่น
ครับอืม
ตีเอารถบ่ตีเป็นว่า
ตีเอารถ <laughs> ครับผม
สั่นละ
ครับผมคุณอาจารย์เพิ่น ไปธุระกลับมาเด้อครับไปคุยกับเพิ่นพอดีครับ FC ครับผมไปหาปู่เม็ดเดียวบัดนี้
หาปูกับเพิ่นว่า
ครับผม
เอาว่าเพิ่นว่าเขาบ่
FC ครับผม เพราะว่ารถต้องไปจอดไว้ในห่มข่อยยางเขามาครับพี่ครับผมมันไก่ บ่ไปได้หรอกครับ มันแดดบ่มันไก่หรอกมันแดดครับพี่ครับแดดข้าขวด นะครับเนาะ เลย หาปู่ ครับ ครับ
ปู่บ่ได้อันนั้นที่516น่ะปู่บ่ได้ยิ่งไปที่
อืม
ไอ้ที่16นี่ล่ะปู่ยิ่งไปที่นั่นนี่ล่ะ
เราจะฝ่าบิดแห้งได้บ่ ร้านบ่ปู
เออ ไอ้งวดที่อันปู่ฝันว่า16ปีแห่งความหลังน่ะ
อืมครับผม
ปู่ยิ่งไปที่อันไอ้516กันมาปู่ยิ่งไปที่อัน
ครับ
ไอ้65นี่
เออ
พอสมัยไปเขียน56ก็ซื้อน่ะ
เออ
บ้านนี้ถ้ามันบ่ออกเขาเจ้าต้องตามยังต่ำต้องกัน1งวดหรือ2 งวด
โอ้ครับผม
มันก็มาออกพอดีเนี่ยเขาก็ถือกันตัว
เออเขาเจ้าตามงวดเก่า
เอาก็ตามตัวเลข 9559ดังกันพลิกแผ่นดินซื้อก็บ่มีเนี่ย
ครับ เอองวดนั้นติ
ก็บ่เอื้ออันซื้อบ่ได้ดิ
ครับผม
ไอ้เลขอันนั้นน่ะอันไอ้เลขอัน5995นั้นเป็นเลขมงคลตัว
อืม
ประวัตินี่บ่แม่นขี้ๆเด้เลข5995
ครับ ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ไอ้สำหรับลูกศิษย์ปู่เนี่ยมันก็ถือเบิดทุกคนนั่นแล้ว
อืม
แต่ว่าแม่อ้อยยังบ่ได้โทรมาเด้
โอ้ครับ
ซุมมึงก็โทรมาแล้วโดยเฉพาะไอ้ คนนั่นจังหวัดหนองคายนะ
อืม
เขาก็เอาเลขอันไอ้65กับ98กับ80 เขาเจ้าบ่ถิ่มตัว
อืม ครับ
มันก็ไปออกวันจันทร์เลขเล่าแล้วก็ไปออกวันพุธอันมือนั่นก็98นี่
อืม ครับผม
นั่นน่ะ บุคคลใดที่ตามอันปู่น่ะมันบ่ได้บอกดอกอันผู้ใดอันศรัทธาปู่เคารพปู่น่ะ
ครับ ครับบ่ได้บอกยากกันบ่ปู
บ่ได้บอกคือยังอันปู่ยิ่งไปที่อัน80เม็ดเดียวมันว่า
ครับ
มันบอกมาว่ามันพลาด
อืม ครับ
เพราะสมัยคิดว่าเขาจะบ่ซื้อแต่บ่80งวดนี่นะ
เออ เขาสินำอีกแล้วบ่ปู
เอ้า เขาต้องนำมันเขาต้องนำมันนั่น1ครั้งหรือ2ครั้งต่อเขาต้องซื้อ
อืม ครับผมอืม
เพราะว่า
บัดนี้ปูงวดนี้ฝันจังไดปู
โอ้เลขอันไอ้532นี่มา
อืม ครับผม
งวดวันที่16 ตุลาเนาะ
ครับ
ปู่ฝันมือ วางวันที่3นี่ล่ะ
อืม
ที่3
ครับ
ไอ้ ปู่ฝันว่านั่นไอ้ ผู้ใหญ่บ้านนั่นหมู่บ้านนี่ล่ะ
อืม
เขาเจ้าเอา ไอ้ผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่าปู่ว่าซั่น
อืม
ไอ้ ทางราชการเพิ่นส่งอันรูปอัน ไอ้ในหลวงมาให้
อืม
เอามาให้แจกอันเด็กที่มาอันทำวัดสวดมนต์น้ำปูน่ะช่วงออกพรรษาน่ะ
ครับ ครับ
นี่ว่าซั่นไอ้เป็นรูปรัชกาลที่5ว่าซั่น
อืม โอ้
บ้านนี้ปู่ก็เลยอันมานับเบิ่งบ้านนี้เด็กน้อยมาสวดมนต์ทำวัดอยู่32คน
อ๋อ
บ้านนี้ก็ไอ้เพื่อนว่าอันผู้ใหญ่บ้านว่าเอาแจกมือออกพรรษาเพิ่นออกพรรษากับวันที่17นี่ล่ะ
ครับผม
ปู่ก็เลยอันแปลออกมาเป็นอันเม็ดเดียวนะ
อ๋อ
ที่จริงมันเป็นสองจังหวะอยู่เด้
ครับ
แต่ว่าปู่หันนั้นระบบปู่มันเม็ดเดียวปู่ตัดสินใจเกิดแล้วที่ซื้อ
อืม ครับ
ผู้เขาเจ้าฟังนะเขาเจ้าก็สิไปแยกแยะออกดอก
ครับ
เพิ่นว่าไอ้รูปไอ้ในหลวงรัชกาลที่5นะเอามาแจกเป็นกำลังใจเด็กน้อย
อืม
ก็แจกให้เขาสุปีเนาะเขาก็ว่าสวดมนต์สุปี
ครับ
ปีนี้นะเพื่อนเราเอารูปรัชกาลที่5มาแจกให้
อืม
เอาไปแจกให้เด็กน้อยเพราะฉะนั้นบัดนี้เด็กน้อยมาสวดมนต์น่ะไอ้ทำวัดน่ะ32คน
อืม
แต่ว่านักเรียนอยู่นี่มันก็บ่หลายดอก
อืม
ก็มีแต่ซุ่มมัน
ครับ
ไอ้ใหญ่แน่น้อยแน่น่ะผสมกันเขามา
ครับแต่ว่าวันนี้ผู้ใหญ่บ้านก็เลยบอกว่าให้แจกวันออกพรรษา
แจกวันออกพรรษาเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นกันว่าตอนนี้เพิ่นก็ไปรวดผู้ก็เลยหูเมือ
อ๋อครับผม
แต่ว่าคันตามที่จริงวันออกพรรษาคือวันที่17 นี่
ครับผมอืม อืมครับผมก็ว่าอยู่เพิ่นให้แจก
<laughs> มันสับสนดิ
เพิ่นให้แจกออกพรรษาเด้
เลขผม เลขปูน่ะมันบ่ได้เขียนไปทุกเม็ดทุกหน่วย
ครับ อืม
ว่าหันกะตีอันนั้นอันคันพ่อสวัยเขียนให้6 5ใส่น้ำก็ตายแจบมันแล้ว
อืมมันมีอยู่ปูมันผมส่องไปเห็นอยู่
ปู
ตัวนี้ผมส่องไปก็เห็นอยู่เขาอยู่ในหันแต่ว่าบ่ได้เว้าซื่อๆครับ
บอก ไอ้ลูกศิษย์ปูน่ะ มันบ่ต้องไปมองละเอียดปานนั้นดอกเขาเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็อันเลขอันคือจังซี่นะพ่อสวัย
ครับ
เลขอันเลขไอ้เลขปูน่ะปูบ่อยากให้ขยายไปดอกให้เพิ่นฟังเอาพิจารณาเอาผู้ใดเคารพปูน่ะมันถือ
ครับ อืม
เลขปูมันแก้สถานการณ์ได้ งวดนี้เลข 955กับ93ดังเด้งวดที่ผ่านมาน่ะ
อันคัก อืม ครับผม
บ้านนี้เลขปูก็แก้สถานการณ์มันซื้อบ่ได้เด้ละ95 93น่ะ
อืมครับแม่นครับผม
มันเต็มพลิกแผ่นดินซื้อก็บ่มีเขาก็เอาเลข95ปูไปซื้อตัวปูปล่อย95บ่ออกนะ
ครับ อืม
ปูอัน65นะ516นะ
ครับ
ปูยิงไปที่65เม็ดเดียวน่ะ
อืม
ปูบ่ได้ยิงไป16นี่
ครับ
บ้านนี้คนแต่ว่าคนก็ซื้ออยู่6116 6226เพิ่นก็ไปถือ62 นั่นเลย
ครับอืม
แต่ว่าเลข เขามาสวดอยู่นี่ก็สิฮอดครบ3
อืม
เดือนนะ
โอ้สวดทุกวันพระ
บาด บ่ตัวสวดทุกมื้อนี่
โอ้ทุกเมื่อที่ปู
ทำวัดเย็น
โอ้ปูก็เลยฝันว่ามันเป็นฝันเป็นจริงเลย
บ่นั่น ฝันเป็นจริงกับแม่น
ครับ
แต่ว่ามึกไอ้มือวันที่คือวันที่3นะ
ครับ
ผู้หลุดฝันว่านั่น หมวดผู้ใหญ่บ้านเนี่ยปีนี้เพิ่นสิมีรางวัลมาให้เด็กน้อย
อืม ครับผม
เอานี่ว่าซั่นเพิ่นส่งมาจากทั้งจังหวัด
ครับ
ว่าซั่นมันหลบเป็นนั่น ไอ้ รูปรัชกาลที่5น่ะหายากดี
ครับ
เขาก็มาให้อัน
อืม
ให้ปู่ไว้แจกอันเด็กน้อยรางวัลอันที่เขามาสวดมนต์ทำวัดเย็นนะ
ครับผม
วัดเสาเขาบ่ได้ทำเพราะว่า
อืม
มันยากเขาก็เด็กน้อยอยู่เนาะ
อืม แม่นครับผมอืม
เด็กน้อยมาสวด